สวัสดีครับนะฮะวันนี้อยู่กับผมคิดดีพรรณรัตน์หนึ่งเก้าเก้าเก้านะฮะวันนี้ถือว่าอากาศไม่ร้อนนะครับผมนะวันนี้นะฮะผมมีรถครอบครัวอีกหนึ่งคันอยากจะให้ชมนะฮะเป็น Volkswagen Caravelle นะครับผมนะต้องบอกเลยว่าคันนี้เนี่ยโอ้โหสภาพดีมากนะฮะลูกค้านะครับผมนะเป็นรถใช้มือเดียวป้ายแดงนะฮะแล้วที่สำคัญมีพลขับด้วยนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยลูกค้าไม่ต้องห่วงเลยว่าได้คันนี้ไปเนี่ยนะฮะสมบูรณ์แบบแน่นอนเลยนะฮะไม่ว่าจะเป็นสีนะฮะสีตัวถังนะฮะภายในนะครับผมแล้วก็ช่วงล่างเครื่องยนต์นะครับผมตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ สามจุดสอง นะเป็นตัวเบนซินนะฮะเป็นตัวเบนซินนะภายในก็จะเป็น วี ไอ พี แล้วเดี๋ยวผมพาชมรอบนอกกันก่อนนะฮะรอบนอกก็จะสีสวยใสสวยงามเลยนะครับผมนะนี่นะฮะ ประตูสไลด์สองข้างเลยนะประตูสไลด์สองข้างเลยอ่ะเดี๋ยวมาชมรอบคันกันก่อน นะฮะ เป็นรถที่เพิ่งเข้ามานะใครที่หา Volkswagen นะฮะ ต้องรีบเลยนะฮะต้องรีบเลยมาลองขับมาดูสภาพกันนะฮะตัวนี้เป็นเครื่อง วี หก แล้วนะเป็นเครื่อง วี หก แล้วนะฮะขับมันขับสนุกนะฮะเหมาะวิ่งทางยาวนะฮะเหมาะวิ่งทางยาวเพราะว่าโฟล์กเนี่ยเป็นรถที่นั่งสบายแล้วก็ขับสนุกมากนะครับผมนะคนนั่งก็ไม่เมื่อยนะฮะคนขับก็ขับสบายนะฮะไม่อึดอัดนะครับผมอ่ะเดี๋ยวมาดูรอบนอกกันเลย มีเซ็นเซอร์ให้ด้วยนะครับผมนะแต่ถ้าจะให้ดีนะผมบอกว่าเลยว่าติดกล้องหลังมานะฮะจะดีที่สุดเลยแต่นี่ยังไม่มีนะครับผมนะยังไม่มีนะฮะมีแค่เซ็นเซอร์นะครับผมอ่ะตามมาเลยครับ นี่นะครับประตูสไลด์ซ้ายขวาเลยเดี๋ยวสักครู่เดี๋ยวจะพาไปชมข้างในกันนะครับผม ทรงนี้ถือว่าเป็นทรงที่โอ้โหอมตะมากนะครับผมนะก็ถือว่าเป็นรถระดับ วี ไอ พี นะฮะที่ ผู้บริหารเลือกใช้กันนะสำหรับค่ายนี้นะฮะนี่นะฮะ เป็นรถที่นั่งสบายนะฮะเป็นรถที่ ขับแล้วขับสนุกนะครับผมนะกับราคาวันนี้นะเดี๋ยวมาดูกันนะครับผมว่าผมให้เท่าไหร่อ่ะมาดูข้างใน นี่นะฮะโอ้โห นี่นะครับอย่างที่ผมเรียนเมื่อสักครู่นะครับผมรถคันนี้นะมีคนดูแลนะฮะมีคนคอยดูแลนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยรถจะสะอาดมากสังเกตดูนะฮะเบาะนะครับผมยิ่งถ้าเป็นเบาะตัวนี้เนี่ยโหแทบไม่มีคนนั่งเลยลูกค้านะส่วนใหญ่โดยสารจะนั่งข้างหลังมากกว่านะฮะแล้วก็ส่วนใหญ่ใช้งานเยอะที่สุดก็จะเป็นฝั่งคนขับนะครับผมแต่สังเกตดูแล้วเบาะฝั่งคนขับก็นะฮะ ก็ยังดูสวยดูตึงนะครับผมนะ นี่คอนโซลคอนโซลอะไรต่างๆเนี่ยโอเคเพดงเพดานเนี่ยนะฮะรถน่านั่งมากนะครับผมแล้วกลิ่นภายในนี่หอมหอมอ่ะไปดูข้างหลังนะครับ นี่นะฮะ ประตูสไลด์ไฟฟ้าซ้ายขวาเลยนะครับผมนะแล้วก็จะเป็นเบาะแบบ วี ไอ พี แบบนี้เลยนะครับผมโอ้โหคันนี้สะอาดมากนะฮะสะอาดจริงๆเลยแล้วก็มีเบาะเด็กตรงนี้ด้วยนะครับผมนะนั่งได้นะครับผมนะไม่ใช่ว่านั่งไม่ได้นี่มันจะเลื่อนออกแบบนี้นะครับผมแล้วตรงนี้ก็จะเป็นทีวี นะฮะกดได้ด้วยนะครับไฟบ้านนะครับตรงนี้ลายไม้แบบแคปร่าสวยๆเลยนะครับที่เก็บเอกสารนะฮะมีทั้งหมด อ่าสองจุดเฮ้ยสามจุดนี่ตรงนี้ด้วยนะครับผมโอ้โหวางแก้วก็ได้นะฮะใส่เอกสารก็ดีนะครับฝั่งนู้นด้วยเช่นเดียวกันนะครับอ่านั่นแหละอันนี้จะเป็นชุด ชุดเชื่อมต่อจากพวกอ่า iPad พวกโทรศัพท์อะไรเงี้ยถ้าเราอยากจะเล่นอ่าเครื่องเล่นที่มา ต่อเพิ่มเติมนะฮะนี่โอ้โหข้างในนี่คันนี้เนี่ยผมชอบมากเลยนะครับผมนะนั่งข้างหลังนี่นั่งแบบสบายเลยนะครับผมนะภายในค่อนข้างกว้าง กว้างนะครับผมนี่นะฮะ นี่นะครับผมดูสภาพแล้วนะครับผมลูกค้านะฮะข้างหลังเนี่ยโอ้โหแทบจะไม่มีคนนั่งเลยโอ้โหสะอาดจริงๆเลยนะครับผม นี่นะฮะเบาะตัวนี้จะเป็นเบาะแมนนวลนะไม่ใช่ไฟฟ้านะเป็นแมนนวลก็ปรับง่ายๆนะฮะแล้วก็ตัวรางเบาะเนี่ยมันจะยาวจากนี่จนถึงหลังเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าลูกค้า ต้องการเอาเบาะตัวใดตัวหนึ่งออกสามารถทำได้เลยนะครับผมเบาะหลังก็สามารถ ถอยออกหลังไปได้เลยแล้วก็เบาะ ถ้าเกิดว่าเราต้องการเอาเบาะตรงกลางออกนะฮะเราก็สามารถถอยหลังไปได้เลยนะครับผมนะนี่โอ้โหโอเคเลยนะครับ ถือว่า นี่นะเลื่อนง่ายๆมากเลยนะฮะเป็นแมนนวลอ่ะดีที่สุดนะครับผมดูแลง่ายนะฮะแล้วก็ยังมีกล่อง กล่องตรงนี้นะฮะเห็นไหมตะกล้องนะครับ กล่องเก็บของนี่ตรงนี้นะฮะ นี่สุดยอดเลยนะครับผมนะใส่สัมภาระได้เยอะเลยนะเป็นกล่องสองด้านเลยสองฝั่งเลยนะครับผมนะ โอ้โหสะอาดจริงๆเลยคันนี้นะสุดยอดเลยนะครับผม ได้ไปนี่คุ้มเลย ไม่ต้องทำอะไรเลยประวัติดีด้วย นะฮะ รถคันนี้ประวัติดีด้วยนะครับผมอ่ะเดี๋ยวมาดู ข้างหลังกันนะฮะ ใครที่ต้องการนะฮะรถตู้ ไว้สำหรับนะฮะใช้ในครอบครัวนะฮะ ยามไปเที่ยวต่างจังหวัดนะครับผมนะยามไปเที่ยวช่วงวันหยุดนะครับผมคันนี้ตอบโจทย์ได้ดีมากนะโอเครถสะอาดมากนะลูกค้านะสะอาดจริงๆนะครับผมนะสะอาดมากพรมเพลิมแรงต่างเนี่ยนะฮะดูดีมากแล้วก็เบาะตัวนี้ก็สามารถนะฮะพับ เลื่อนมาที่หลังสุดได้เลยนะครับผมหรือจะเลื่อนไปหน้าก็ได้นะฮะก็ยังมีพื้นที่แบบกว้างๆเลยนะครับผมไว้ใส่ของนะฮะนี่ตัวนี้ก็จะเป็นธรรมดานะไม่ใช่ไฟฟ้านะครับผมนะ เป็นแมนนวลอะดีนะฮะดูแลง่ายอ่ะเดี๋ยวมาดูฝั่งนี้กัน วีโต้ถ้าเป็นขับหลังจะเป็นวีโต้นะครับเป็นเบนซ์นะครับผมอ่ะ ห้องเครื่องเต็มเต็มแน่นๆแบบนี้เลยนะฮะลูกค้านะครับผมนะถือว่าถ้าจะเปิดดูเครื่องก็เปิดฝาตรงนี้ นี่นะครับผมนี่นะฮะ ถือว่าเป็นเครื่อง V นะเครื่องที่ใหญ่มากนะฮะ วี หก เลยนะครับผมนะ นี่นะฮะเครื่องจะอยู่ด้านในตัวนี้เป็นแค่พลาสติกครอบเฉยๆตัวแบตเตอรี่ก็จะอยู่ตรงนี้นะครับผมนะอ่ะ ราคาเดี๋ยวให้เลยนะครับผม คันนี้นะฮะถ้าลูกค้าจะจัดไฟแนนซ์ก็ผ่อนอยู่ไม่เกิน เจ็ดพัน นะครับผมราคาที่ผมให้นี่ถูกมากเลยรถคันนี้เนี่ยออกป้ายแดงหลายล้านเลยนะฮะวันนี้เหลือแค่ สามแสนสองหมื่นเจ็ดพัน บาทนะครับผม สามแสนสองหมื่นเจ็ดพัน บาทนะฮะใครที่สนใจนะครับผมก็สามารถโทรหาพี่พันธ์ได้เลย ศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า หนึ่ง เก้า แปด เก้า แปด ห้า นะครับผมนะ แล้วก็อีกเบอร์หนึ่งเบอร์ซ้อนนะฮะ ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม หนึ่ง สี่ สอง ห้า หก แปด นะครับผมหรือจะทัก ไลน์ แอดมานะฮะสอบถามรายละเอียดข้อมูลนะฮะเพิ่มเติมได้ที่ แอท ไซน์ ดับเบิลยู จี วาย ศูนย์ แปด แปด ศูนย์ ดี นะครับผมนะใครที่จะมาชมรถก็มาได้ทุกวันนะฮะเปิดทุกวันเลยเสาร์อาทิตย์ใครที่หยุดนะฮะมาลองขับมาดูสภาพได้เลยที่ ถนนรามคำแหงหนึ่งร้อยหกสิบสี่ อยู่ริมถนนใหญ่เลยนะครับผมติดถนนใหญ่เลยมาง่ายนะฮะมาไม่ถูกก็โทรหาพี่พันธ์นะครับผมนะเบอร์โทรผมขึ้นหน้าจอให้แล้วที่ ศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า หนึ่ง เก้า แปด เก้า แปด ห้า นะครับผมซื้อได้ทุกอาชีพนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยลูกค้าไม่ต้องกังวลว่าอาชีพอิสระหรืออาชีพอื่นๆจะซื้อรถยุโรปไม่ได้นะครับซื้อได้นะครับผมนะอาชีพอะไรก็ได้นะฮะแค่ขอแค่เรา ตรวจสอบได้นะครับว่าท่านท่านทำธุรกิจอะไรนะครับผมแค่นั้นเองนะก็เดี๋ยวไว้เจอกันในคลิปต่อไปขอบคุณมากเลยสวัสดีครับ